สำหรับจังหวัดหนองบัวลำภูจากการมาตรวจเยี่ยมการขับเคลื่อนโครงการในวันนี้ก็ต้องขอชื่นชมจังหวัดหนองบัวลำภูนะฮะภายใต้การนำของท่านผู้ว่าของหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับรวมถึงศาลเยาวชนและครอบครัวจังหวัดหนองบัวลำภูที่เข้ามาร่วมกันขับเคลื่อนโครงการนี้ปีนี้เนี่ยจังหวัดหนองบัวลำภูมีน้องๆกลุ่มเป้าหมายมาเข้าฝึกทักษะอาชีพถึง 40 คนถือว่ามากในลำดับต้นๆของ 76 จังหวัดทั่วประเทศนะครับก็เป็นตัวสะท้อนความร่วมมือการบูรณาการความร่วมมือของภาคส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งส่วนราชการพลเรือนทั้งศาลยุติธรรม ทั้งภาคเอกชนในการที่จะดูแลน้องๆนักเรียนกลุ่มเป้าหมายกลุ่มนี้ก็ขอชื่นชมการดำเนินงานของจังหวัดหนองบัวลำภูแล้วก็มีหลายกิจกรรมที่หนองบัวลำภูเนี่ยขับเคลื่อนประสบความสำเร็จทางสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินจะเอาไปถอดบทเรียนแนะนำกับอีก 75 จังหวัดให้เอาไปปรับใช้นะครับก็ขออนุญาตได้ประชาสัมพันธ์ท่านผู้ปกครองเนี่ยที่มีลูกหลานที่กำลังจะจบชั้นม.3 จบการศึกษาภาคบังคับแล้วมีความจำเป็นที่ไม่สามารถที่จะส่งเสียให้เรียนต่อสูงขึ้น ขอให้สมัครเข้าร่วมโครงการเพิ่มทักษะด้านอาชีพแก่นักเรียนที่ไม่ได้เรียนต่อหลังจบการศึกษาภาคบังคับโดยสมัครกับคุณครูแนะแนวที่โรงเรียนก็ได้หรือมาสมัครที่สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดหนองบัวลำภูก็ได้ลูกหลานของท่านจะมีอนาคตที่ดีให้เวลากับลูกหลานอีก 4-6 เดือนเพื่อเพิ่มทักษะอาชีพให้กับลูกหลานแล้วลูกหลานท่านก็จะไปทำงานอย่างมีศักดิ์ศรีในฐานะแรงงานมีฝีมือมีรายได้ที่สูงพอที่จะเลี้ยงตัวเองและครอบครัวได้นะครับขอบคุณครับ